ตอนที่แล้วเราพาไปชมการฝึกซ้อมรวมไปถึงโภชนาการอาคารสถานที่และกิจกรรมการเกษตรไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาชมกิจกรรมภายในโรงเรียนของน้องๆสโมสรหนองคายนาคา เอฟ ซี ที่โรงเรียนน้ำสวยวิทยาแห่งนี้นะครับว่าน้องๆเขาจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตลอดทั้งวันครับ พอครับอยากให้ผอ.เล่าที่มาที่ไปของทีมฟุตบอลสโมสรหนองคายนาคา เอฟ ซี นะครับว่าเรามีจุดเริ่มต้นและทางโรงเรียนเองเนี่ยเรามีการสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับจุดจุดเริ่มต้นคือว่า มีนักเรียนในพื้นที่ ในอำเภอเราหมู่บ้านเรา
ครับ ครับ
และในจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับ
เขาต้องไปอยู่ที่อื่น
อืม
ไปอยู่ที่อื่นไปยังอะคาเดมี่อื่นๆเราก็เห็นว่าทำไง เราจะมีศูนย์ฝึกให้กับ ลูกๆนักเรียนกลุ่มนี้ไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็ มีโค้ชที่ดีมาฝึกเขาให้โอกาสเขา
อืม
ครับ ก็แนวคิดก็จะประมาณนี้ครับ
กิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจหลังจากน้องๆนักฟุตบอลทุกคนเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วนะครับนั่นก็คือกิจกรรมจิตศึกษาที่จะเป็นนวัตกรรมสร้างสนามพลังบวกให้กับนักเรียนก่อนเข้าเรียนโดยคณะครูที่ปรึกษาจะใช้จิตวิทยาเชิงบวกพูดชมเชยในสิ่งที่ดีชี้ถูกมากกว่าชี้ผิดและก็เปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนแสดงความคิดเห็นล่ะครับ ทีมงานของเราได้เดินทางไปที่บ้านของน้องออมอดิศรสารขัด นักเตะเยาวชนของโรงเรียนน้ำสวยวิทยานะครับอยู่ที่บ้านดงหนองบอนอำเภอสะไครห่างจากโรงเรียนไปประมาณแปดกิโลเมตรทุกครั้งที่น้องออมกลับบ้านก็จะช่วยคุณแม่อุทัยสองจันทร์ทำงานบ้านทุกอย่างเลยล่ะครับ น้องออมได้ช่วยพ่อช่วยแม่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ช่วยแบบทำงานบ้านครับ ครับเช่นล้างจานแบบถูบ้านกวาดบ้านอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม
ครับ
คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเราให้เล่นกีฬาฟุตบอลไหม
พ่อกับแม่สนับสนุนครับ
อืม
ครับ
สนับสนุนยังไงบ้าง
แบบ ให้แบบไปพักนอนที่โรงเรียนครับแบบไปซ้อมกับเพื่อนๆครับ
อืม อืมครับตอนนี้น้องออมตั้งความหวัง ไว้กับการเล่นฟุตบอลยังไงบ้าง
คือแบบอยากเป็นแบบนักฟุตบอลอาชีพแบบนี้
อือ เขาก็อยากให้เขา อั่น ได้เป็น นักฟุตบอลอาชีพ ถ้าเป็นบ่ได้ก็ สมมุติว่าถ้ามันบ่ได้ก็ อยากจะให้แกมีทุนเรียนระดับมหาลัยแหมจ้ะ ทุนสำหรับนักกีฬา ถ้าถ้าแกบ่ได้เป็นมืออาชีพ ให้ทุนมีทุนช่วยจักครึ่งหนึ่งจั่งซี้น่ะจ้ะ
หนึ่งในหน้าที่หลักที่น้องออมจะบกพร่องไม่ได้ก็คือการขุดมันไปขาย ซึ่งเป็นรายได้หลักของครอบครัว ไม่ใช่ว่าใครก็ขุดได้นะครับ มันต้องพิถีพิถันกว่าจะขุดขึ้นมาได้แบบนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแหละครับ ขุดมันกับเตะบอลไหนง่ายกว่ากัน
เตะบอลครับ
เตะบอล
ครับ
<laughs> เตะบอลง่ายกว่า
ใช่ครับ
<laughs> เออเพราะขุดมันยากเนาะ
ใช่ครับ
ตัวแล้วกว่าจะขุดได้น้ำมันนะโอ้โหแล้วก็ร้อนคุณผู้ชมร้อนร้อนจริงๆนะครับ แต่ก็นี่แหละครับ วิถีชีวิตของนักกีฬาฟุตบอลนะครับ หลายคนไปมองไปโฟกัสที่เวลาเขาสำเร็จแล้ว แต่หลายคนไม่รู้ว่าเบื้องหลัง กว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้นะครับ เขาต้องผ่านวิถีชีวิตที่มันยากลำบากแค่ไหน ในการทำอาชีพการเกษตร และนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของศูนย์ฝึกฟุตบอลเยาวชนสโมสรหนองคายนาคาโรงเรียนน้ำสวยวิทยาอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายนะครับ เพราะรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชน สวัสดีครับ